ขบวน สองหกศูนย์ นะครับกำลังจะ เลี้ยวออกมาจากทางสายกาญจนบุรีน้ำตก แล้วเดี๋ยวจะเข้าทางสามสถานีหนองปลาดุกนะครับ ทักทายกับช่างเครื่องมอสน้องมอสรูปหล่อเหมือนเดิมนะฮะ เข้าไปจอดรอหลีก อยู่ในทางสามสถานีหนองปลาดุก ตามโปรแกรมเดิมนะเพราะวันนี้วันเสาร์ มีรถเยอะด้วยครับ สองศูนย์ก็จอดรอยาวเหมือนเดิม